ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม โครงการก่อสร้างกำแพงป้องกัน กัดเซาะชายฝั่ง บริเวณทุ่งใหญ่หมู่หกหมู่เจ็ด ตำบลเขารูปช้างจังหวัด สงขลานะครับเป็นโครงการที่สร้าง เรียกว่าเนี่ยมาดูมาดูตรงนี้เลยครับ เป็น เรียกเป็นกำแพงกั้น น้ำเซาะ มี ก็เรียกว่าทำได้ดีมากเลยนะคนเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ โครงการเหล่านี้น่าจะทำตลอดนะเพราะว่า เพราะว่าแนวฝั่งแนวฝั่งทะเล ทะเลอ่าวไทยนะครับ ทะเลอ่าวไทยที่ทอดยาว จากจะนะ อำเภอจะนะเนี่ยจะยาวไปถึง ทางนครนะ นี่แหละเชื่อปกติไอ้ เล่เล่เนี่ยมันยาวจากจากไหนไปถึงไหน
มาจากเอ่
จากจะนะ
อ จะน่าไปถึงนู่นตึกว่าเลย
ไปถึง อันนี้คือคือ ถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยนะครับ การสร้างกำแพงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จถ้าเราไม่มีกำแพงนี้เนี่ย น้ำนี่จะเซาะ บริเวณชายหาดเข้าไปเนี่ย ซึ่งพอมีกำแพงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ป้องกันได้มากมายแล้วก็ทำให้ วิวทิวทัศน์บริเวณนี้ก็จะสวยงามด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็นี่ดูความแรงของคลื่น ยามนี้ถือว่าเป็นช่วงมรสุม นะครับแล้วก็ใช้หิน ใช้หินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นหินแกรนิตแล้วก็ ดูแล้ว มีความคงทน ซึ่งได้ก่อสร้างตรงนี้เนี่ยถือว่า อ่านี่มีการวางหินแล้วก็ ลงสีแล้วก็มีทางสำหรับ ออกกำลังกายปั่นจักรยานได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นจุดที่ เป็นโครงการนี้เนี่ยถ้า สร้างตลอดแนวเนี่ยก็จะช่วย ลด น้ำ เซาะชายฝั่งได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ โครงการนะครับ ก็ได้สร้างเสร็จไป ก็เรียกว่าไปตอนหนึ่ง เป็นระยะ ระยะสั้นๆนั่นเองนะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าได้สร้างตลอดทั้งแนวเนี่ยเพราะว่า ทางภาคใต้เนี่ย ชายฝั่งทะเลทาง ทาง อ่าวไทยเนี่ยถือว่าตั้งแต่นครลงมามายังเอา จะนะเลยนะครับ แล้วก็นี่คือความต่าง ความต่างที่ อยู่ในความเหมือนที่มีความต่างนั่นเองนะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องเร่งด่วนที่หน่วยงานรับผิดชอบต้อง เอ่อมาดูแลแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้พบเห็น แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย ป้องกันได้